ขอบคุณครับคุณสัจพงศ์ครับกลับมาในช่วง Special Talk ของ New Focus ในวันนี้นะครับยังอยู่ในประเด็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดนายกรัฐมนตรีคนกลางที่ดูเหมือนว่ายังกลายเป็นประเด็นหลายฝ่ายพูดถึงการถกเถียงกันโดยเฉพาะในกลุ่มกปปสยังยืนยันนะครับว่าแนวทางนี้สามารถทำได้และให้ทางด้านประธานวุฒิสภาหรือว่าว่าที่ประธานวุฒิสภาอย่างนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยเป็นแกนนำหลักในการที่จะหารือพูดคุยกันกับทางด้านประธานศาลฎีการวมถึงประธานในส่วนขององค์กรอิสระเพื่อหานายกคนกลางนายกตามมาตราเจ็ดที่เขาบอกกันนะครับว่าในช่วงสัปดาห์นี้น่าจะเห็นชื่อเห็นตัวตนอย่างชัดเจนมากขึ้นในส่วนของนายกรัฐมนตรีคนกลางตรงนี้ในมุมมองของพรรคเพื่อไทยมุมมองของนักกฎหมายอย่างอาจารย์โภคินพลกุลจะมองอย่างไรต่อประเด็นนี้จะมีความเห็นอย่างไรเพราะว่าหลายฝ่ายยืนยันชัดเจนนะครับว่าประเด็นดังกล่าวไม่สามารถทำได้วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านนะครับมาร่วมพูดคุยในรายการสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ถามก่อนเลยครับว่าประเด็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดยังกลายเป็นเรื่องที่กปปส ยืนยันว่าสามารถทำได้แล้วก็ให้วุฒิสภาเป็นตัวขับเคลื่อนณตอนนี้มุมมองของอาจารย์ในฐานะนักกฎหมายมองประเด็นนี้ยังไงฮะ
ผมก็ได้ให้สัมภาษณ์มาหลายครั้งแล้วนะครับเรื่องนี้มันจบตั้งแต่ปี
ครับ
สี่เก้า แล้ว
อืม
เมื่อพระเจ้าอยู่หัวท่านมีพระราชดำรัส
ครับ
บอกว่าเรื่องนี้มายกมาตราเจ็ดหนึ่งนะไม่เป็นประชาธิปไตยสองมั่ว
ครับ
นะครับ ท่านใช้คำว่าไม่เป็นประชาธิปไตยก็หมายความว่า นายกมาแบบมาตราเจ็ดไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับแล้วมาตราเจ็ดเป็นมาตราที่บอกว่าถ้าไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับแก่กรณีใดเนี่ยก็ให้วินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับเรานึกง่ายๆกันแล้วกันว่าเรื่องนายกนะรัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติเขียนชัดเจนหมด
ครับ ครับ
จะมาใช้มาตราเจ็ดไม่รู้จะเอามาตราไปใช้ตรงไหน
อืม
นอกจากไม่ได้เขียนไว้ซึ่งมาตราเจ็ดเป็นมาตราที่เขียนทำนองเดียวกับธรรมนูญการปกครองสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ครับ
ตอนนั้นมียี่สิบมาตราไม่ได้เขียนเรื่องต่างๆแล้วก็บอกว่าเอามาใช้อันนี้
อืม
นะครับซึ่ง ฉบับนี้เขามีหมดมันเอามาใช้ไม่ได้ในประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือว่า ถ้าสมมุติเกิดมีช่องว่างจริงๆซึ่งมันไม่มีที่ผมเรียนแล้วนะต้องเอามาใช้ต้องเป็นไปตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
ครับ อ่า
ถามว่าไปเอานายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า
ครับ
สามีพระดำรัสไปแล้วแล้วพระดำรัสชัดเจนบอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตยก็แสดงท่านทรงเห็นด้วยว่าถ้าไม่ได้มาตามระบอบรัฐธรรมนูญไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้เป็นประชาธิปไตย
ครับ
ผมว่าเรื่องมันน่าจะจบไปตั้งแต่ปีสี่เก้า
อืม
ปีครั้งนั้นก็คุณอภิสิทธิ์ก็เสนอละ
ครับ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันคุณอภิสิทธิ์ก็เสนอกปปสก็เสนอ นะฮะคราวนี้ไปชักชวน ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยกรณีคุณยิ่งลักษณ์ไปซึ่งเราก็ไม่เห็นด้วยว่าคำวินิจฉัยนี้จะถูกต้องนะฮะ
ครับ
แต่ในความไม่ถูกต้องก็ยังยืนยันว่า รัฐบาลที่เหลืออยู่เนี่ยก็ยังรักษาการต่อไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดหนึ่ง
อืม
แล้วมันจะไปมีนายกมาตราเจ็ดจากไหนก็ขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเองด้วย
ครับ
ซึ่งก็วินิจฉัยมาโดยตลอดนะฮะก็เป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เราเราตกลงจะมาช่องไหนถึงบอกว่าเหลือช่องสุดท้ายเท่านั้นครับ
ครับ
ถ้าประธานศาลทั้งหลายประธานกกตเนี่ยเห็นว่าคุณสุเทพเป็นรัฐาธิปัตย์แล้ว
ครับ
ก็ไปรายงานตัวกับคุณสุเทพ แล้วก็รีบร่วมกันทำคำแถลงการออกมาซะ
ครับ
ว่าประเทศนี้ถูกยึดอำนาจโดยคุณสุเทพแล้ว
อืม
แล้วก็จะตั้งใครเป็นนายกก็เอาตามสบายเลยแต่แต่ผมเกรงว่ามันจะเป็นเรื่องตลกมากกว่าแล้วผมเชื่อไม่มีประธานศาลท่านใดไปหรอกครับ
ครับ อืม คือฝากฝั่งกปปสเขาบอกว่ารัฐบาลตอนนี้เป็นรัฐบาลหัวขาด ไม่มีนายกรัฐมนตรีในการรักษาการ รัฐมนตรีที่ปฏิบัติหน้าที่แทนอาจจะไม่มีอำนาจอย่างเต็มที่
สมมุติยังไม่มียุบสภามีสภาผู้แทนราษฎรตามปกติเลย
ครับ
นะครับ เกิดมีนายกรัฐมนตรีขึ้นมานายกรัฐมนตรีตาย
อืม
ก็แปลว่าไม่มีนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
ถามว่าทำไงต่อ
ครับ
ก็บอกถ้านายกตายนะฮะก็ มีสภาผู้แทนราษฎรนี่ก็ไปสาวเสียงเลือกนายกกันขึ้นมาใหม่
อืม
ได้นายกขึ้นมาแล้วก็ต้องมาจากสสนะฮะ
ครับ
จากนั้นก็ กราบบังคมทูลเพื่อทรงโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไป ท่านจะปรับครม.ก็ว่าท่านไปแต่ถามว่าถ้าไม่มีสภาผู้แทนราษฎรอยู่รัฐธรรมนูญก็บอกให้ทำอะไรก็บอกให้ไปเลือกตั้ง
ครับ
เลือกตั้งได้เสร็จปั๊บได้สสมาเปิดสภาผู้แทนนะครับสภาผู้แทนราษฎรครบที่จะเป็นสภาได้เนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็ให้มีการเรียกประชุมรัฐสภา เรียกประชุมรัฐสภาขึ้นมาอ้าวแน่นอนละสภาผู้แทนก็ไปเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภานี่ถ้ายังไม่มีประธานก็ไปเลือกประธานวุฒิสภาซะนะฮะพอเลือกมาได้เสร็จแล้วถ้าได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรจากนั้นก็มาเลือกนายกต่อไป
อืม
ก็ก็ปกติคือสรุปถ้ายังมีสภาผู้แทนราษฎรอยู่ก็ไปสรรหาเลย
ครับ
ถ้ายังไม่มีเพราะยุบสภาเพราะหมดวาระ ก็ไปเลือกตั้งซะก่อน มันก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เขียนกันมา ทุกฉบับมันก็เป็นลักษณะนี้หมดนะครับคราวนี้มันเกิดจะ ประหลาดไปถึงขั้นนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าว่ามันเป็นไปได้ยังไง
อืม มันเป็นเพราะว่ามีความความพยายามในการตีความกฎหมาย ให้สู่ทางตันหรือเปล่าครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมยังแปลกใจ
ครับ
คือถ้าเป็นคน เสียสติมาตีความเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกก็เขาก็เสียสตินะฮะแต่คนปกติซึ่งเคยเรียนกฎหมายมาอย่างนี้
ครับ อ่า แล้วหลายคนมีมีตำแหน่งนี้ด้วย
กลับมาตีความกลับมาตีความในทางเสียสติเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมันคืออะไรกันนะทั้งหมดก็ที่พรรคเพื่อไทยก็ประชุมกันเขามีแถลงการไปหลายฉบับนะก็บอกมันเป็นขบวนการ เผด็จการ
ครับ
นะฮะอำนาจนิยมเพื่อที่จะทำลายล้างขบวนการประชาธิปไตย
อืม
ดังนั้นก็พยายามทำทุกวิถีทางโดยความร่วมมือระหว่างพรรคการเมือง กลุ่มกปปสหรือก่อนหน้าก็กลุ่มละเมิดกฎหมายทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ
ครับ
รวมถึงองค์กรตามรัฐธรรมนูญบางองค์กร ซึ่งก็พยายามเกื้อหนุนกันพยายามทำให้มันเกิดสุญญากาศให้ได้เพื่อไปสู่ช่องนี้
อืม ครับ
ซึ่งที่ผมเรียนนะว่าแม้ ผมว่ามันไม่บังควรอย่างยิ่งเลยเพราะพระองค์ท่านมี
อ่า
มีพระดำรัสชัดเจนหมดว่าเป็นเรื่องไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ อืม
มันมันน่าจะจบตรงนี้ไปหมดแล้ว
ครับ
ก็ไปสู่กระบวนการเลือกตั้งถ้าคิดว่ารัฐบาลนี้ไม่ดีพรรคเพื่อไทยไม่ดี
ครับ
ของท่านดีกว่าท่านมีข้อเสนอที่ดีกว่าท่านจะปฏิรูปอะไรไปบอกประชาชน
ครับ ครับ
ต้องเชื่อประชาชนเขาไม่ได้โง่เขามีวิจารณญาณเขาก็เลือกท่านไปท่านก็มาเป็นรัฐบาลอย่างสง่างามคุณสุเทพเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีใครเขาว่าอะไร
อืม ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้าท่านไม่เอาวิถีทางนี้
ครับ
รบกวนชาวบ้านเขาจนเขาทำมาหากินไม่ได้หมดนักท่องเที่ยวก็ต้องเดินลงจากโทเว
อืม
ไปหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถามว่าประเทศนี้จะเหลืออะไรต่อไปฮะเนี่ยเพราะการกระทำของของคนไม่กี่คนเหล่านี้แล้วคนส่วนใหญ่ก็ต้องมาอดทนอดกลั้นหมดคนถูกทำร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า จะทำไปเพื่ออะไรฮะเนี่ย
ครับ ถ้าเขายังยืนยันที่จะเดินหน้าในการยื่นเรื่องนี้ทั้งกบพสและก็วุฒิสภาอะไรจะเกิดขึ้นฮะ
กปปสเนี่ยก็เกิดไปแล้วแล้วเขาก็ถูกข้อหากบฏไปแล้วล่ะนะครับถ้าวุฒิสภาไปร่วมด้วยก็ระวังกันแล้วกันว่าจะโดนข้อหานี้หรืออย่างน้อยก็ช่วยเหลือสนับสนุน
ครับ อืม
การกระทำการที่มันเข้าข่ายกบฏทั้งหมด
อืม
นะครับท่านจะทำไปทำไมแล้วท่านมาจากประชาชน
อืม
อยู่ตามรัฐธรรมนูญ
อืม
ต้องต้องทำอย่างมีศักดิ์ศรีมีเขาเรียกอะไรมีเกียรติภูมิที่มันถูกต้อง
ครับ
ไม่ใช่ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ไม่เห็นจะเป็นน่าตกใจอะไรสวเรียกว่า ครึ่งเนื้อกว่าครึ่งนิดหน่อยเขาก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับ
ก็แสดงว่าเขายอมรับอำนาจของประชาชนเขามาใช้อำนาจหน้าที่ของสวก็ตามที่ประชาชนมอบอำนาจมาแล้วก็ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วทำไมคนบางส่วนที่ที่ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งบอกว่าอยากได้อะไรที่เหมือนตัวเองคือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
อ่าใช่
จะทำไปทำไมฮะ
ครับ แต่ดูเหมือนว่าทางด้านกบพสเขายังยืนยันว่าเมื่อช่วง สิบสี่ ตุลา ก็มีกรณีนี้เกิดขึ้นคือการให้สภานิติบัญญัติเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี มันต่างกันยังไงกับปัจจุบันนี้
ต่างฟ้ากับดินเลยฮะ
ครับ
ตอนช่วง สิบสี่ ตุลานั้นนะครับช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ยังมีธรรมนูญการปกครอง
ครับ อืม
มีสภานิติบัญญัติซึ่งธรรมนูญการปกครองตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คุณถนอมประภาสท่านก็ เอ่ออะไรฮะ เป็นคนออกมาหลังจากการยึดอำนาจ
อ่า ใช่ครับ
นะครับพอท่านหมดจากอำนาจลงไปอาจารย์สัญญาท่านขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ขึ้นมาตามธรรมนูญการปกครองนั้นมีสภานิติบัญญัติ
ครับ
นะครับ ดังนั้นกระบวนการตอนนั้นก็เป็นกระบวนการของพูดง่ายๆว่าตามที่คุณถนอมประภาสมีมีธรรมนูญการปกครองทิ้งไว้อยู่
อืม
ก็ทำตามตัวนั้น
อืม
นะแต่วันนี้มันเป็นรัฐธรรมนูญซึ่ง ว่าไปแล้วเนี่ยนะก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยมากนัก
ครับ
แต่มันยังกำหนดกลไกที่ละเอียดมีการเลือกตั้ง
อ่าใช่
มีอะไรต่างๆไอ้ตอนนั้นมันไม่มีไม่มีมันก็เป็นของมันอย่างนั้นอย่าไปเอาคนละเรื่องคนละราวมาเทียบเพื่อจะมาสนองประโยชน์ตัวเอง
ครับ อืม
แล้วสมมุติเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้มันมีเหตุการณ์นี้มาก่อนสมมุติให้อย่างนั้นเลยเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มีรัฐธรรมนูญรองรับอย่างนั้นนะถามแล้วแล้วเราจะไปเรียนแบบสิ่งที่มันไม่ถูก
อืม
สิ่งที่จะสร้างปัญหาให้ประเทศต่อไปจะเรียนแบบอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ
ทำไมไม่ทำในสิ่งที่ถูกที่ทั้งโลกเขาตั้งตาคอย
อืม
คือคือใช้การเลือกตั้งเป็นทางออก
ครับ
เมื่อ สามสี่ วันนี้แอฟริกาใต้เขาก็เลือกตั้ง เห็นใช่ไหมฮะว่ามีคนไปขัดขวางนะ
อ่าใช่ฮะ
ไปบล็อกเผาหน่วยเลือกตั้งต่างๆมีไม่ให้เลือกคนเหล่านี้ไม่อยากเห็นการเลือกตั้งแต่คนส่วนใหญ่อยากเห็นการเลือกตั้งเขาไปสัมภาษณ์บางคนเนี่ยนะฮะสำนักข่าวต่างประเทศเขาบอกว่าเขาไม่มีวันยอมหรอกสิทธินี้ที่ให้คนอื่นมาเอาเข้าไป
ไม่ให้เลือก ครับ ครับ
เขาถูกคนขาวกดขี่มาไม่รู้กี่กี่เจเนอเรชัน
อืม
วันนี้สิทธินี้ของเขา
ครับ
เขาจะรักษาอย่างถึงที่สุดก็หวังว่าพี่น้องคนไทยเนี่ยต้องรักษาสิทธิของเรานะครับ
อืม
สิทธิในการที่จะ เลือกตั้งสิทธิในการลงประชามติหรือมีส่วนร่วมทั้งหลายแหละนี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราทั้งหมด ถ้าเรายอมให้ใครคนใดคนหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มมาแล้วพรากสิทธิอันนี้ไปเนี่ย บ้านเมืองจะมีแต่กะลียุคและความวุ่นวาย
อืม
ทั้งโลกเขาวางปืนมาหย่อนบัตรเลือกตั้ง
ครับ
เราหย่อนบัตรอยู่ดีๆมีคนอยากเลื่อนการเลือกตั้ง
อืม
ไม่อยากเห็นการเลือกตั้งอยากได้นายกที่ไม่ได้การเลือกตั้ง
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้นก่อนปี สี่สิบเนี่ยช่วงนั้นสู้กับเผด็จการเนี่ย ท่านเรียกร้องประชาธิปไตยเขาเรียกร้องอะไรไหมฮะขอนายกมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ขอประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งเป็นประธานรัฐสภา
อืม
วันนั้นมองประชาธิปไตยขอเพียงสัญลักษณ์สองอย่างนี้
ครับ
วันนี้มีหมดแล้วเนี่ยนะครับ บอกจะไม่เอาจะกลับไปสู่ไม่เป็นประชาธิปไตยอีก
อ่า
ผมก็ไม่ทราบจะทำไปเพื่ออะไรอะเนี่ย ทำไปมีแต่ความวุ่นวายทั้งโลกเขาก็ไม่เอา
ครับ
คนส่วนใหญ่ในประเทศก็ไม่เอา
ครับ
แต่ต้องมาจำทนกับภาวะอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่า บอกพี่น้องประชาชนไม่มีทางสำเร็จหรอกครับ ถ้าสำเร็จก็บ้านเมืองนี้กะลียุคทันที
ครับถือว่าชัดเจนนะฮะในมุมมองของคุณโภคินเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของมาตราเจ็ดเป็นไปไม่ได้แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่คุณโภคินเสนอไปนั่นคือเรื่องของการเลือกตั้งแต่ดูเหมือนว่าประเด็นเรื่องของการเลือกตั้งยังกลายเป็นความหวังอันลิบหรี่ของใครหลายคนเพราะว่าพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่ยังไม่ออกในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพูดคุยกันว่ามุมมองคุณโภคินจะเสนอทางออกเรื่องของการเลือกตั้งอย่างไรกันบ้างครับ
ครับ